สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้อยู่ในเกม Ragnarok Origin กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูระบบ Life Skill กันนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่สำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกัน โอเค ระบบ Life Skill เนี่ยมันอยู่ที่ตรงรูปตัวละครนะครับ แล้วก็จะมี Quest Daily Commission ด้วย กดไปตรง Stamina ตรงนี้ครับ แล้วกดเข้ามานี่ครับ มันจะมีทั้งหมด สี่ ส่วนนะฮะ ก็จะมีทำอาหารทำยาส่วนผสมต่างๆนะครับก็แล้วจะมี quest ให้เราทำด้วยนะครับ เป็น Daily Gift ตรงนี้นะครับ ใช้ ยี่สิบ ตั๋วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลดล็อกทำ quest ต่างๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงบ้าง แล้วมันต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ อ่ะ โดยเริ่มต้นนะครับ ก็เข้าไปตรงจุดเมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่จังหวะอ่า cooking ก่อนนะครับ หรือการทำอาหารนะครับ อ่ะ เริ่มต้นครับ การ cooking เนี่ย เราสามารถที่จะทำการอัปเกรดเลเวลได้นะครับ โดยใช้ Eden Coin นะครับ กดอัปเกรดไปเลยนะครับ ส่วนผสมนะครับที่เราจะทำวัตถุดิบเนี่ยมันจะเขียนบอกอยู่แล้วนะครับ อย่างทำข้าวปั้นเนี่ยมันก็จะต้องไปหาอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็มาทำการ craft เป็นข้าวปั้น ซึ่งข้าวปั้นก็จะมีการเพิ่มค่าพลัง ซูชิ ปูอัดนะครับ มันจะเพิ่มค่าพลังที่แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนยาตรงนี้ครับก็อัปเกรดไปด้วยนะครับ อัปเกรดเหมือนกันเลเวลสิบสี่นะครับ เลเวลสิบสี่เนี่ยมันจะปลดล็อกนะครับ Cooking Recipe กับ Pharmacy Total ตรงนี้ได้นะครับ อัปเกรดไปเลยใช้ Eden Coin นะครับ อัปเกรดนะครับ นี่ตรงนี้ก็ปลดล็อกเรียบร้อย ถ้าเราจะทำการปลดล็อกทำอาหารขั้นสูงแล้วก็ต้องกดทำ quest ก่อน นี่ครับมาแล้ว ต้องกดคำว่าปลดล็อกนะ ถึงจะทำ quest ได้ เดี๋ยวผมจะทำอาหารให้ดูง่ายๆอย่างหนึ่งก่อนละกัน อย่างเช่นข้าวปั้นตรงนี้ครับ มันต้องไปหาสาหร่าย ก็จะมี stamina นะครับที่เรามีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ Eden Coin นะครับผม stamina ก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตรงนี้เรามีทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ Eden Coin แล้วก็มีสาหร่ายนะครับ อ่ะ ก็สามารถซื้อได้จากร้านซีฟู้ดนะฮะ มีทุกที่นะครับ หรือเราจะไปหาวัตถุดิบตาม map ตามอะไรก็ได้นะครับ ตกปลา ปลูกพงปลูกผักพืชสวนอะไรก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้เขาเรียกระบบ Life Skill นะฮะ เดี๋ยวผมไปซื้อกันง่ายๆนะครับ เราพาไปซื้อเลย มันอยู่ในพอร์ตล่าแหละ มีทุกเมืองนะฮะ ซื้อได้เลย มันจะมีไปซื้ออยู่สองจุดนะฮะ เป็นพวกพืชพันธุ์กับซีฟู้ดเนี่ยเราก็มาซื้อได้นะครับ ก็ให้ซื้อไปเลย มันใช้ Eden Coin ซื้อ ผมบอกเลยว่า Eden Coin เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ อ่า เมื่อซื้อเสร็จแล้วครับ ก็ซื้อให้หมดนะฮะ ตรงนี้ อ่า ได้ข้าวได้อะไรมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ Life Skill เหมือนเดิม แล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ Cooking เหมือนเดิม นี่ครับ ส่วนผสมเราครบแล้วนะครับ เราก็จะเข้าไปทำอาหารกันนะครับ ตัวอย่างเนาะ ก็สามารถกดคำว่าไปเลยได้เลยนะครับ มันก็จะพาเราเดินไปที่สถานที่ทำอาหารนะฮะ ตรงนี้เราเข้าไป อันนี้ใครไม่เคยเล่นผมบอกต้องเล่นนะ การ craft ของ craft ไปเนี่ยมันมีโบนัสพิเศษพิเศษด้วยอ่ะนี่ครับเราก็กด craft ได้เลยนะครับ ก็ใช้ของตามนี้แหละ ก็ไอเทมแต่ละอันนะครับ มันจะให้ stat ไม่เหมือนกัน อย่างซูชิอ่าอย่างข้าวปั้นจะให้เป็น เอช พี สี่ร้อย หน่วย หกสิบ นาที เวลาเราไปตีมงตีมอนอ่ะนะครับ เราก็ต้องกดใช้ เราก็ต้องดูว่าอาหารชิ้นไหนเหมาะสำหรับอาชีพของเรานะอันนี้เพิ่มค่าหลบหลีกกับค่าแม่นยำนะครับ ถัดไปเนี่ยก็จะมีการเพิ่มโจมตีกายภาพระยะประชิด นี่อันนี้ของนักธนูของผมนะ ตีระยะไกลเป็นลูกธนูนะครับเนี่ยต้องผมต้อง craft ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ให้ damage เวทนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพิ่ม AGI ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้แท่งๆตรงนี้จะให้ cri นะครับ สาย cri ต้องกินตัวนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอ่าลดไล่เวท พวกสายเวทต่างๆ ที่เป็นพวกวิสาพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผม craft เนี่ยก็ craft เลย จะ craft กี่ชิ้นก็หาวัตถุดิบมาให้ครบ โอเคไหม ต่อมานะครับก็ไปดูกันต่อนะครับในอันที่ สาม ที่เป็น Cooking Recipe นะฮะ Cooking Recipe เนี่ยมันจะต้องทำ quest ก่อน มันเป็นอาหารที่มีส่วนผสมซับซ้อนกว่า Cooking ด้านบน มันจะต้องทำ Cooking ก่อนแล้วก็มาทำ Recipe ข้างล่าง อ่ะก็เริ่มต้นเดิน quest ก่อนนะครับระดับแรก ก็มันจะมาจบ quest ตรงที่พอนทาร่าแหละ แล้วก็ข้ามมาที่อัลเบต้านะครับแล้วก็ข้ามมาที่อัลเบต้า คือกดคำว่าไปเลยได้เลย มันจะพามา มันจะมีซีอยู่คนนึงนะครับ ที่เอาไปใช้ปลดล็อกระบบต่างๆ แล้วมันก็จะอธิบายรายละเอียดต่างๆของเรานะครับ เราก็เดินมาที่อัลเบต้า มันอยู่ทางด้านขวานะครับนี่ครับ เอ็น พี ซี หลังบ้านสีฟ้า นี่เราคุยเป็นพ่อครัวนะฮะ ก็คุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันให้เราหาของหาอะไร ก็ไปทำตามที่มันต้องการนะครับ เราก็คุย เอ็น พี ซี ต่อนี่ครับ เรียนรู้ระบบการทำอาหารขั้นสองนะครับ ก็กดไปตรงนี้นะครับ อ่ากดไปที่ตรงนี้เลยเลยนี่ครับ เนี่ยพอเราทำ quest เสร็จปุ๊บเดินอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ แป๊บเดียวเราก็จะสามารถทำอาหารขั้นที่ สอง ได้นะครับ อ่ะพอเรามาคุยตรงนี้นะก็คือครั้งสุดท้ายแล้วสิ้นสุดแล้ว ก็สามารถกดอะไรนี้เลยนี่ครับ มันก็จะบอกเลยว่าให้เราไปหาของจากอ่า exchange ก็ได้นะครับ หรือซื้อจากตรงไหนก็ได้ หรือร้านค้าโอก็ได้ มันจะมีมาขายพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ อย่างเงี้ยเราถ้าทำขนมปังตรงนี้นะครับ เราก็ต้องไปหาส่วนผสมที่เป็น cooking ด้วย เพราะนั้นเราต้องไปทำอาหาร cooking ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาทำ recipe ข้างล่างถูกไหมครับ เราก็เลือกเลยนี่ครับเนี่ย smooth noodle เนี่ยก็ต้องทำ smooth noodle มาก่อน แล้วค่อยไปทำอาหารชั้น สอง ได้ เพราะนั้นเราต้องทำอาหารที่เป็นในส่วนของ cooking ก่อนนะครับ เนี่ยก็หาซื้อจากร้านค้าหรือไปเก็บเกี่ยวก็ได้ หรือจะไปตกปลาก็ได้แล้วแต่เรานะฮะตรงนี้อ่ะผมพาไปตกปลาแล้วกันนะครับรอบที่เราไปซื้อแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปตกปลาบ้างอ่ะก็กดไปที่เครื่องหมายแว่นขยายมันก็จะพาเราเดินไปเราก็เลือกว่าเราจะไปตกที่ไหนนะครับตรงอยู่ที่เวสเกตนะครับ ก็กดตกปลาได้เลยนะครับ ก็แค่กดไปที่จิ้มไปตรงน้ำอะครับอ่าแล้วกดจิ้มไปตรงอ่าแม่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะปาเบ็ดไปนะครับ แล้วเราก็รอเบ็ดติดแล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันก็จะได้ไอเทมมาแต่ผมบอกแล้วว่ามันเป็นการสุ่มนะเออมันเป็นการสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้กุ้งได้อะไรหรือเปล่า แต่นะครับ ทุกคนมันจะมีอ่าตรงด้านขวาทุกคนเห็นไหมมันจะมีคำว่า auto fishing เราสามารถที่จะซื้อตั๋ว auto fishing ได้นะครับ มันจะเป็นตั๋ว auto fishing หกสิบ นาที มันจะตกปลาให้เราหกสิบ นาทีแบบ auto แล้วไม่ต้องกดเลย ก็มี แต่ว่าต้องใช้เหรียญเซนีสีเงินในการซื้อที่ร้านค้าโอนะครับ อ่ะแล้วก็ไล่ตกไป นี่เป็นปลาทูน่านะฮะ อ่ะเมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราก็ซื้อส่วนประกอบอื่นๆต่อนะครับ ที่เอาไว้ใช้ทำนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อง่ายกว่า ถ้าไม่มีเวลาให้ซื้อนะครับ ไม่ต้องไปนั่งตกให้เสียเวลา แต่ถ้ามีจริงก็ไปตกเอาบรรยากาศได้ แต่ผมแนะนำให้ซื้อจากร้านค้าง่ายที่สุด Eden Coin ต้องมีแน่นๆในกระเป๋านะฮะ Eden Coin เนี่ยสำคัญมากๆ ใช้ทำทุกอย่าง อัปเกรดซื้อของทุกสิ่งทุกอย่าง Eden Coin สำคัญมากๆนะแต่หาง่ายนะ เนี่ยซื้อให้หมดเลย ก็ผมจะซื้อตุนไว้เลย สิบยี่สิบ ชิ้น ซื้อไว้เลยนะครับ ยังไงคุณก็ต้องใช้เยอะมากๆนะฮะ เพราะว่าเวลาเราไปตีมอนตีอะไรเงี้ย ตีบงตีบอส mini boss เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันต้องใช้ยาพวกนี้นะครับ มันสำคัญ พวกอุปกรณ์พวกนี้มันใช้เยอะนะครับ เวลาเราไปตีเราจะเพิ่มค่าพลังเยอะ เราต้อง craft เราต้องใช้งานมันนะฮะตรงนี้ อ่ะซื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่เดิมครับ ก็มาเริ่มทำอาหารก่อนนะครับ นี่เริ่มจากทำอาหาร basic basic ก่อนนะครับ เนี่ยเราจะต้องทำไล่ทำอาหาร basic basic พวกนี้ก่อน เพื่อเอาอาหาร basic ตรง cooking เนี่ยไปทำอาหารที่เป็น recipe อีกรอบหนึ่ง โอเคไหมง่ายไหมผมว่าง่ายนะ คือใครเล่น อาร์ โอ มาจะรู้อยู่แล้วว่ามันก็มีระบบครับเอาของอาหารอยู่แล้วนะครับ แต่นี่มันต้องทำสองรอบนะฮะ นี่ไล่ไปเลย ต้องทำนะครับ อันนี้สำคัญนะฮะ อ่ะ นี่แล้วก็ craft ได้เลยนะครับ craft เสร็จแล้วก็ขึ้นมาด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นเตา recipe นะฮะ เนี่ยเราจะได้ของ recipe นะ มันจะเป็นของที่ดีกว่าเดิม มันจะเป็นของดาวอ่ะเอาง่ายๆเลยเป็นอาหารดาว เออ จะพูดไงดีวะ เป็นอาหารดาวนะครับ เนี่ยเราก็ทำ craft เอาเห็นปะ เออ มันเป็นของดีเอาง่ายๆเลยนะครับ เออ อ่ะสุดท้ายครับจะเป็นยา ยาระดับสูง ยาระดับสูงเนี่ยมันจะ craft ยากหน่อย มันจะต้องใช้ยาระดับสามดาว อ่ะเดี๋ยวเราก็คุยกัน เราทำ quest ยานะ quest ยามันอยู่แถวพายอนครับ เราก็มาแถวพายอนได้เลย ก็เดินเอาติดติดติด คือบางทีเดิน auto มันติดหญ้านะครับ เราก็ต้องเดินหลบ ผมก็ต้องเดินหลบเอา มันก็ให้มาเก็บวัตถุดิบนะครับ เอาไปทำยานะฮะ อันนี้ผมทำให้ดูทุกอันเลยนะ ตั้งแต่ cooking ยาระดับธรรมดา แล้วก็อาหารระดับ recipe แล้วก็ยาระดับยากระดับสูงนะครับ ที่มันจะมีดาว ยิ่งเราใช้ยาที่มีดาวนะครับ มันจะเพิ่ม stat โคตรเยอะนะฮะ เออ นั่นมันก็ให้กินของดีไปเลยนะครับ กินของดีมันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราอยากจะ craft อะไรเราก็กดไปเลยนะ มันบอกว่าเนี่ยคุณจะต้องมียา เอส ที อาร์ Potion เนี่ยสามดาวเห็นไหม ถ้ายาหนึ่งดาวมันต้องเอาไปรวมนะครับ มันจะทำมันจะเป็นเหมือนรวมลูกอมอ่ะ เราก็ต้องไป craft ไป combine มันก่อน ให้เป็นยาระดับหนึ่งดาวสองดาวสามดาว ถึงจะมา craft ได้อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับรวมลูกอมอ่ะ เห็นไหมครับรวมถ้าเรามีขวดยาอย่างเงี้ย ยาเพิ่มวิทย์เนี่ยสามขวดจะกลายเป็นยาวิทย์สองดาว เราก็ต้องทำสองดาวให้เป็นสามดาวไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ก็ลองไล่ทำกันดูได้ ไอยาพวกนี้มันซื้อได้จากในร้านค้าโอ หรือจากในร้านค้าพอทาร่า เอ็น พี ซี ต่างๆ ซื้อได้หมด เราแค่เอามา craft รวม combine นะครับ ให้มันได้ระดับสามดาว เพื่อที่จะทำน้ำยาช่องสุดท้ายให้ได้นะครับ แค่นี้เอง แล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ก็หาซื้อได้ เอ็น พี ซี ตามปกตินะครับ ง่ายๆนะครับตรงนี้เนาะ อ่ะถึงปุ๊บก็กดมาตรงนี้นะครับเนี่ยสามารถ craft ได้ปะเออเรียบร้อยง่ายๆก็ลองทำดู เนี่ยก็จะได้ยาระดับสูงมาเห็นปะนี่ของดีนะครับอ่านอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีในส่วนของ quest ด้วยนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะเป็น quest Natural Gift ตรงนี้ครับมาให้เราไปตกปลานะครับเงื่อนไขของมันก็คือให้ไปตกปลาหกสิบตัวนะครับรับ quest ก่อน ก็ใช้ตั๋วยี่สิบใบนะฮะ อันนี้มันง่ายนะครับอันนี้ทำไปเลยสบายๆยังไงเราก็ต้องเล่นการหาวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวหลักได้เลยนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ้ามาโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ